เกิดอะไรลูก เกิดอะไร พฤติกรรมเปลี่ยนไหม โซเชียลต้องเปลี่ยนไหม ใครคิดว่าปีหน้าโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ค่อยมีผลกระทบกับโลกใบนี้ หรือการทำคอนเทนต์ของเรา มีใครคิดแบบนั้นไหม คิดว่าโซเชียลมีเดียยังมีอยู่ไหมคะ ในอนาคต มีไหมลูก มีนะคะ โซเชียลมีเดีย จะเป็นสื่อสื่อหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้าง ที่มีความสำคัญ กับธุรกิจแล้วก็กับการทำคอนเทนต์ต่างๆ ทีนี้เขาบอกว่า Social Media Marketing Trend ปี 2021 มี 4 เรื่องใหญ่ๆ มี 4 เรื่องใหญ่ๆเลย มีอะไรบ้างนะคะ มีในส่วนของการวิวัฒนาการของผู้บริโภค การคว่ำบาตร เดี๋ยวเรามาดูนะ เขาเรียกว่าเป็น cancel culture คืออะไรนะคะ แล้ววิธีการไม่ให้เกิด cancel culture นี่เป็นยังไง อันนี้มันขึ้นอยู่กับหน่วยงานหรือกองทัพของเราเวลาเลือกด้วยนะคะ ความโปร่งใสในการตรวจสอบโซเชียลมีเดีย อันนี้เป็นข้อมูลที่เราควรที่จะรู้นะคะว่าหลังจากโควิด -19 แล้วปีหน้าเราก็มองว่าในทั่วโลกก็ยังมีไอ้โควิด -19 นี่ยังอยู่นะคะ ต่อไปอีกประมาณเป็นปีเลยนะคะ เพราะวัคซีนก็ยังไม่ออกเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผู้บริโภคใช้อะไรคะโซเชียลมีเดียมากขึ้น ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่เป็น Facebook นะคะ อันที่สองก็คือ คนที่เกิดยุค Gen Z Gen X Baby Boomer เริ่มอะไรคะ ทั้ง Baby Boom นี่คือคนอายุ 50 up นะ ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่บ้าน เดี๋ยวนี้ธุรกิจอะไรที่มาแรงมากที่สุด อะไรนะคะ ธุรกิจอะไรมาแรงในช่วงโควิดเนี่ย ขายออนไลน์ ถูกไหม อีคอมเมิร์ซ แล้วมีอะไรคะที่ต่อจาก อีคอมเมิร์ซ เมื่อเราสั่งของแล้วต้องมีธุรกิจอะไรคะ Delivery ใช่ไหม Kerry มี Kerry ไปรษณีย์ Flash ถูกไหมคะ แล้วมีอะไรอีกตั้งหลายอย่าง ก็คือพวกโลจิสติกต่างๆ โอ้โห ได้เงินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในปี 2021 แพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ลองศึกษากันนะคะ นั่นก็คือ TikTok เขาบอกว่า TikTok เนี่ย จะเริ่มมีคนดาวน์โหลดมากกว่า 100 ล้านครั้ง นะคะ 100 ล้านครั้ง เพราะฉะนั้นการเติบโตของ TikTok นะคะ มากขึ้นในที่นี้มีใครยังไม่เคยเห็น TikTok บ้าง รู้จัก TikTok ไหมคะ รู้จักเนาะ และ TikTok ก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะเผยแพร่ตัวคอนเทนต์ของพวกเราออกไปนะคะ ทีนี้ Instagram ก็มีการพัฒนา ตอนนี้นะ Instagram กับ TikTok เริ่มแข่งกันละ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูอ่ะมันคืออะไร วัฒนธรรมคว่ำบาตรหรือ cancel culture อ่านจากตัวนี้มีใครเดามาได้ไหมว่ามันคืออะไร cancel culture ตรงนี้ค่ะ ไหนลองตอบสักท่านสิ มีไหมคะ cancel culture คืออะไรหลังจากที่เราดูจากตรงนี้ค่ะ อ่ะให้ดูละ เป็นตุ๊กตา เป็นยังไงเอ่ย
การเหยียดสีผิวเหรอครับ
อะไรนะคะ
การเหยียดสีผิว
โอ้ใครอะที่เหยียดสีผิว เนี่ยมันเกิดในยุคที่เรามองเห็นเลยเนี่ย เป็นยังไง เวลาที่เราจะเลือกอินฟลูเอนเซอร์เลือกใครก็ตามผู้มีชื่อเสียงมาอยู่ในคอนเทนต์เรา ตอนนี้เราต้องพิจารณาถึงอะไรคะ เทรนด์เรื่องวัฒนธรรมคว่ำบาตรหรือ cancel culture อย่างเช่นเรื่องมู่หลานเนี่ย ขึ้นแฮชแท็กบอยคอตมู่หลาน เพราะอะไร เพราะนางเอกมู่หลานค่ะ ไปออกความคิดเห็นเรื่องการเมืองในประเทศฮ่องกง ก็เลยถูกบอยคอตทั่วโลกเลย ทำให้ดิสนีย์อะค่ะ ดิสนีย์เนี่ยไม่สามารถทำตัวเลขยอดขายภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เต็มที่ เพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยไปทำแบบนี้นะคะ ส่งผลกับธุรกิจไหมคะ ส่งผล แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปเลือกอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงแบบนี้เข้ามา มันไม่ใช่มีชื่อเสียงนะชื่อเราจะเสียไปด้วย อย่างถ้าประเทศไทยเนี่ยรู้จักคุณม้าเนาะ อันนี้ต้องขออนุญาตนะไม่อัดเสียงใช่ไหมคุณม้าอรนภา มีใครทราบไหมคะว่าคุณม้าทำอะไร <laughs> ทำให้งานไม่เข้าเลยอะ คือไม่มีงานเลยนะ จากงานอีเวนต์เยอะๆ ไม่มีงาน คุณม้าทำอะไรลูก
การเมือง
มีใครทราบข่าวไหมคะ เนี่ยยกตัวอย่างให้เห็น เขาพูดเรื่องม็อบ เขาวิจารณ์เรื่องม็อบ แล้วไปกระทบกับกลุ่ม Young Generation ทำให้คุณม้าอรนภาไม่มีรายได้ ต้องไปเปิดร้านขายอาหาร แล้วส่งผลถึงครอบครัว เห็นไหมคะ การทำอะไรเนี่ยต้องเลือกด้วยว่า อินฟลูเอนเซอร์ คือณเวลานี้อินฟลูเอนเซอร์ต้องวางตัวให้ดี คนมีชื่อเสียงต้องวางตัวให้ดี แม้กระทั่งคุณอุ๊ ใช่ไหมคะ เราไม่บอกชื่อจริงนะ อุ๊ไหนไม่รู้แต่ทราบใช่ไหม อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยมีเอฟเฟกต์กับตัวคอนเทนต์ของเรา เพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยต้องเลือกนะคะ อินฟลูเอนเซอร์ให้ดี เพราะเดี๋ยวนี้มันมีวัฒนธรรมใหม่ที่เรียกว่า cancel อะไรคะ culture บนโซเชียลมีเดียนะคะ บนโซเชียลมีเดีย ต่อไปคนดังอีกคนหนึ่งในต่างประเทศพยายาม บนสไลด์นี้จะใช้ต่างประเทศหมด ไม่อยากจะอ้างอิงถึงคนไทย คนนี้ใครคะ คนแต่งอะไรนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ J.K. Rowling เขาทำอะไร เขาไปเหยียดสีผิว เขาไปเหยียดเพศที่3ทำให้คนเนี่ยบอยคอต J.K. Rowling ทำให้ยอดหนังสือยอดขายหรือการเสพแฮร์รี่พอตเตอร์หรือนวนิยายของเขาเนี่ยร่วงรายได้เขาร่วงทันที เห็นไหมคะว่าการที่จะทำอะไรบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันค่อนข้างอะไรคะ sensitive มากๆ มันเป็นเครื่องมือที่ดีแต่มันมีความละเอียดอ่อน แล้วปี 2021 เนี่ยค่ะเทรนด์ตรงนี้จะถูกนำมาพูดเยอะมากนะคะ เนี่ย อันนี้แปลออกมาละ ก็คือการเลิกสนับสนุนคนดังที่มีการกระทำที่ไม่เหมาะสม มีทัศนคติในเชิงอะไรคะ ลบ รู้จัก hate speech ไหมคะ hate speech คนที่พูดอะไรในเชิงลบอีกเหมือนกัน ก็จะโดนแบนทั้งหมดเลย แล้วเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ young generation audience รุ่นใหม่เนี่ยเขา sensitive กับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะเขาเกิดในยุคดิจิทัลที่เขาสามารถที่จะค้นหาข้อมูลทุกๆอย่างเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องค่อนข้างระมัดระวังอย่างแรง ทีนี้วิธีการ cancel culture ทำอย่างไรนะคะ ก็จะแนะนำนะคะในตรงนี้นะคะ เราสามารถไปนำไปใช้ในกองทัพของเราได้นะคะ เราจะต้องมีการจัดการตรวจสอบขั้นตอนโฆษณาบนแพลตฟอร์มทุกครั้งแล้วหาจุดอ่อนนะคะ ว่าไปกระแทกใครหรือเปล่า แคปชั่นทุกแคปชั่นต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ คอยจับดูเทรนด์กระแสโซเชียลว่ามีทิศทางเป็นอย่างไร ตัวแทนของแบรนด์ก็คือคนที่จะเข้ามาอยู่ในคอนเทนต์เราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ต้องไปตรวจประวัติให้ดีนะคะ เพราะสมัยนี้ประวัติเนี่ยมัน search ผ่านทางอะไรคะ Google ได้หมดเลยนะคะ ประวัตินี้ต้องดี clean มากๆนะคะ ทีนี้ต่างประเทศเขาทำยังไง ต่างประเทศเขาก็บอกว่าเขามี FBI ออกมาเป็นมาตรการแจ้งเตือนแคมเปญนะคะ Twitter สร้างปุ่มอะไรคะ Fact Check ใช่ไหม กดเข้าไปปุ๊บต้องมีการดูแล้วว่าข่าวเนี่ยมันมาจากไหนจริงไม่จริง บน Facebook มีอะไรคะ ถ้าเกิดเราไปเจอพวก เนี่ยข่าวที่ไม่จริงอะถ้าเราอ่านแล้วเรามองว่ามันไม่จริง เราต้องกดไปที่ปุ่มอะไรคะ สแปม แล้วปุ่มอะไรคะ ปุ่ม report ใช่ไหม report spam นะคะ ต้องกดเข้าไปเลยนะคะ เราจะบอกว่า Facebook เนี่ยเขามี ออฟฟิศอยู่ที่ เมืองไทยละ แล้วเราอะ เป็นคนของกองทัพ เราเชิญเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์รุนแรงเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะ ขอคำปรึกษาให้เขามาที่หน่วยงานได้ นะคะ เห็นไหมคะว่าทุกๆอย่างเนี่ย ตอนนี้มัน sensitive มาก เพราะฉะนั้นการใช้งานโซเชียลเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องเป็นไงคะ ดูแลกันอย่างใกล้ชิดเนาะ ดูแลกันอย่างใกล้ชิด อันนี้ต้องฝากไว้เลยนะคะ จะเริ่มเข้าเนื้อแล้วนะ <laughs> เกิดมาตั้งนานละ เริ่มละ เอาล่ะ ทีนี้พอเห็นศัพท์เหล่านี้แล้วเป็นไง โอ้โห อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เราอยู่ในยุคดิจิทัลเนี่ย ศัพท์เหล่านี้ในปีหน้าเขาจะพูดถึงตลอดเลยนะ เขาจะพูดถึง 4C Remixing User Generated Content Conversation Marketing Misinformation 4 คำพูดเนี้ยค่ะ จะมาทั้งหมด แล้วเวลาไปคุยกับใครด้าน Marketing ด้านการตลาด ด้านเทรนด์เนี่ย ก็จะพูด เดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยิน 4C แล้วนะ 4C นี่เกิดขึ้นหลังโควิด-19 แล้วปีหน้าเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างคอนเทนต์ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Remixing User Generated Content UGC คืออะไร เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้มีอยู่ในสไลด์ UGC คืออะไรคะ User คืออะไร ผู้ใช้ Generated คือการอะไร สร้าง ใช่ไหมคะ การปล่อย Content คือเนื้อหา หมายถึงคนที่สร้างเนื้อหา มีใครบ้าง UGC ในประเทศไทย เราเป็น UGC ได้ไหมคะ ได้ ถูกไหม ตอนเมื่อก่อนเนี่ย UGC Influencer ต้องเป็นคนดัง ถูกไหม แต่ปัจจุบันไม่เห็นจำเป็นเลย ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ออกมาได้นะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วเราโพสต์รูปภาพสวยๆ เราไปเที่ยว แล้วมีคนกดไลค์เยอะๆ เป็นไงคะ เราก็ generate content ออกมา แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ เป็นคอนเทนต์ที่ดีเนี่ย คนที่เข้ามา engagement หรือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้ววันหนึ่งเราก็จะเป็น UGC ที่มีคน follow เยอะๆ และมีคนรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมานี่ นี่คือคำแปลของคำว่า remixing user generated content นั่นหมายความว่า template หรือฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ย user หรือผู้ใช้งานจะเอามาใช้ทั้งหมด เดี๋ยวจะเริ่มเปิดวิดีโอแล้วนะคะ มีในนี้มีใครเล่น TikTok ไหมคะ มีไหมคะ เล่นไหมลูก ไม่ได้เล่น มีใครเล่น TikTok มั่ง มันก็จะมีฟิลเตอร์สวยๆ มันเอามาทำการตลาดได้ ถูกไหมคะ TikTok มันมีทั้งเสียงภาพเอฟเฟกต์ต่างๆ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ มันมีทั้งเสียงภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ Instagram สามารถทำได้เหมือน TikTok ไหม ตอนนี้ ได้ไหม
ทำได้แต่ไม่หลากหลายเท่าครับ
มันกำลังจะหลากหลายละ ด้วยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Reels แต่ในสหรัฐอเมริกาต่างประเทศมีแล้ว แต่เมืองไทยฟีเจอร์ตัวนี้เขากำลังพัฒนาอยู่นะคะกำลังจะเข้ามาที่ประเทศไทยเรา เราคงได้ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้เร็วๆนี้ เดี๋ยวจะเปิดยกตัวอย่างให้ดูว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เต็ม
จะเห็นว่าบางทีเนี่ยอะไรหลาย ๆ อย่างต่างประเทศเขามีแล้ว แต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะค่ะก็คงจะเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ทำงาน เดี๋ยวใช้เมาส์แพดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้ดู